เฮ้ยไปไหนโอ้ยอยู่นี่เฮ้ยโอ้โหสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ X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  Ray นะครับรายการสำหรับที่จะไปสแกนความสุขความสนุกในรายการมาลัยไฟเตอร์เช่นวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปสแกนว่ามีใครบ้างนะครับที่จะมาในรายการคนที่มาคล้องมาลัยจะเป็นใครและนักร้องที่จะมาแข่งขันชิงรางวัลในรายการมาลัยไฟเตอร์เป็นใครบ้างเราไปชมพร้อมๆกันครับไปครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลอกหลอกหลอกไปครับ ครับผมนี่ก็คือหนึ่งที่จะมาหาคนเข้าค่ายเป็นเป็นเป็น คุณจียอนนะครับวันนี้มาในรายการมาลัยไฟเตอร์อยากจะ
หนูต้องทำอะไรบ้างอะคะ
เออวันนี้นะฮะคล้องมาลัยคนที่ชื่นชอบ
<chuckles> จิ้มอย่างเดียวอะคะ
ใช่เห็นปุ๊บอยากเอานักร้องคนนี้เข้าค่าย
อ่า ค่ะ
วิ่งไปคล้องมาลัยเลย
อ
อ่าไม่มีอะไรเลยครับแต่อยากจะถามว่า
่า ค่ะ
เคยคล้องมาลัยมาก่อนหรือเปล่า
เคยเป็นที่เป็นมีมีมีเงินน่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ตอนเป็นนักร้องใช่ไหมฮะ
ใช่สมัยสิบปีที่
ครับผม
ค่ะ
สมัยสิบปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับผมแต่แต่วันนี้เรากลับกันเราไปคล้องเขาพอเห็นปุ๊บนักร้องมายืนต่อหน้าเราเรามีเกณฑ์อะไรไหมฮะที่จะเลือกเขาเข้าค่ายเรา
โอ้จริงๆไม่เคยไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยอะค่ะก็เลยแบบตื่นเต้นด้วย
เหรอฮะ นะฮะ
แล้วก็จริงๆเอาจริงๆตัวเองก็ไม่รอดอยู่แล้วแล้วก็ต้องไปเลือกคนอื่น <laughs> ก็เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูค่ะแต่เด็กสมัยนี้มันเก่งมากไง
ใช่
ใช่เก่งมาก
ครับ เราจะต้องทำให้เขาเป็นแชมป์ด้วยวันนี้
จริงเหรอ
ใช่ครับผม แต่วันนี้ไม่ใช่ว่าเราจะมาคล้องคนเดียวนะฮะวันนี้จะมี
ว้าว พี่พี่ต้นหอมพี่ดาดา
พี่ดาดา มีต้นหอม เราจะสู้เขาได้ไหม
สู้ได้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าพวกเขาก็จริงๆแล้วมันมันไม่ได้ไม่ได้รุ่นหนูอะ
อ๋อ
ต้องเป็นไปรุ่นป้าไปรุ่นป้า
อันนี้เขาไม่อยู่ใช่ไหมเราเลย
ไม่อยู่ก็เลยพูดได้อืมแค่ยืนก็ไม่ไหวแล้วทั้งสองคนอะ
อ๋อเหรอครับ ครับที่ ที่บอกว่าสู้ได้คือว่าพอเราไปเลือกแล้วเนี่ยอาจจะเลือกซ้ำกันอาจจะเลือกชอบคนเดียวกันเขาเลือกเราแล้วเขาเลือกเราแล้ว
ค่ะ หนูจะตบค่ะหนูจะตบค่ะ
ตบเลยเหรอ
<laughs> หนูจะตบค่ะ
แย่งด้วยกันตบ
ตบ
เพื่อได้มา
<laughs> ใช่
โอเคนะฮะเดี๋ยวเราก็คอยดูกันนะ
<chuckles> รอดูนะคะรอดูนะคะ
รอดูกันนะ ครับเราพบผู้ที่จะมาเลือกนักร้องเข้าค่ายแล้วทั้งสองท่านนี้นะฮะ
ค่ะ
ชื่อค่ายด้วยนะเขาให้นึกเลยนะ
ใช่ เดี๋ยวเขาต้องนึกชื่อค่ายด้วย
ครับมีกฎเกณฑ์อะไรไหมฮะที่จะเลือกนักร้องเข้าค่ายเรา
ก็ดูที่ความสามารถ คือถ้าใครความสามารถสูงก็ไม่เลือก
อันนี้ก็คือดูที่หน้าตาถ้าใครเป็นเพศชายก็คือเลือก
เออ อันนี้ของด้าจะดูที่หลักการโง่เฮงมากกว่า เออว่าโง่เฮงภาพเป็นยังไง แต่ว่าความสามารถไม่ไม่ไม่ต้องคำนึง เพราะว่าเจ้าของค่ายก็ไม่ได้มีความสามารถ
ครับผมและพี่หอมฮะ
ก็เอาเพศชายเข้าไว้ก่อนเพศหญิงก็คือตกรอบ
ถ้าเป็นผู้หญิงไม่เลือก
ไม่เลือกค่ะชนกัน
แต่วันนี้บอกเลยว่าผู้ชายเยอะมาก
อ๋อเหรอ
อุ้ย
ทีนี้ต้องเลือกแล้วฮะ
อ่ะ หล่อก็คือเข้ารอบ
โชคดีว่าหอมกระด้าคือสเปคคนละแบบกัน เราจะไม่แย่งกัน มีซิกแพคหรือเปล่า มีซิกแพคไหมคะ
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ถ้าทรงนี้ทรงต้นหอมด้วยนะบอกเลยทรง่ต้นหอม
ใช
จริงป่ะจริงป่ะ
เลย
ถอดเลยไอ้หนูถอดเลย
โอ้ยแหมเคยชิน
แต่ไม่ได้มีเราสองคนนะยังมีอีกหนึ่งคนนะครับจียอนนะครับ
ค่ะ เออ ใช
ที่นี้ต้องแย่งกับจียอนแล้วจียอนเมื่อกี้เขาบอกว่า
จียอน
เขาบอกว่าอะไร
ถ้าเกิดว่ามาเลือกคนเดียวเราตบตีแน่นอน
เขาสู้ไม่ได้หรอกคือเพราะว่าต้องบอกเลยว่างานไทยยังไงก็ชนะเกาหลี
ถูกต้อง
นะฮะ
ความแซ่บอะไรอย่างเงี้ยก็ชนะกว่าอยู่แล้วเออ
ได้
ของหนู
ไม่ไม่ฉันว่าเขาเหมาะกับค่ายฉัน
เดี๋ยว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 
ไม่เหมาะกับหนูเพราะว่าแบบหน้าตาใสเกามากเลยอะ
เขาเหมาะกับค่ายฉัน นี่ไง
เออเดี๋ยวนะฮะโทษนะฮะอันนี้คือรายการไม่ใช่บาร์โฮสนะฮะ
เกาหลีไง 안녕 게임 나 지연이야
ไม่ เดี๋ยวแปลให้แปลให้ ไม่ต้องเลือกเขาไม่ต้องเลือกเขาให้เลือกพี่ดาดา
ไอ้หนูมีหนี้อยู่เท่าไหร่
นี่ คนจริงคนจริงคนจริง
เออ
เอาละวันนี้ต้องมีศึกแน่เลยบนเวทีเนี่ยนะฮะไม่มีใครยอมใครกันแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปรอชมกันนะฮะว่าทั้งสองท่านแล้วก็จียอนเนี่ยเขาจะเลือกใคร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาจะเป็นแชมป์ในวันนี้หรือเปล่านะฮะ
ค่ะได้
อันนี้สำคัญนะฮะเลือกแล้วต้องทำให้เขาเป็นแชมป์ให้ได้ด้วย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงค่ะ
ทำได้อยู่แน่นอน
อยู่ค่ายด้าชนะแน่นอน
อ่ะแล้วคุณด้าจะใช้อะไรสร้างเขาเป็นแชมป์วันนี้
ถ้าเราร้องไม่ดี ด้าจะแนวเรื่องแนวฉีกนะคะ ถ้าเราร้องไม่ดีเราใช้ความแปลกได้ ความแปลกจะชนะทุกอย่างได้
อ๋อ อันนี้ใช้ความแปลก
ความแปลก
ถ้าร้องไม่ดีหอมให้ร้องเป็นเพลงบรรเลงไปค่ะ
เงียบเหรอ
เต้นอย่างเดียวลูกเต้นอย่างเดียวเต้นไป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 
โอเคโอเคโอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าทั้งสามท่านจะเลือกใครและใครจะเป็นแชมป์
เออ
คล้องมาลัย
เดินวนก่อนเดินวน เดินวนหนึ่งรอบ
แหมแบ่งสรรกันดี
ไปตีกันเลยไป
เราเจอสามนักร้องที่จะมาแข่งขันในวันนี้เพื่อจะมาชิงรางวัลในรายการมาลัยไฟเตอร์เดี๋ยวเราไปทำความรู้จึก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  เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเขาว่าเขาเป็นใครบ้างตามผมมาเลยครับ นี่ฮะโฉมหน้าของนักร้องในวันนี้นะครับที่จะมาชิงรางวัลในรายการมาลัยไฟเตอร์ครับผมหน้าตานี่หล่อเหลาเอาการท่านแรกรู้จักเขาเลยครับแดงแป๊ดอย่างนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อวิมครับชื่อเล่นชื่อวิมนายณรงค์ชัยซิ่งหลิวครับ ผมเป็นคนจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
แปดริ้ว
แปดริ้วครับ
นี่ฮะอันนี้มีสิบสองริ้วนะ <laughs> ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ครับเทศบาลสนามชัยเขตครับ
ประชาสัมพันธ์ยังไงครับ
ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายครับ
อ๋อตามหมู่บ้านที่แบบว่าตื่นเช้ามาญาติโยมทั้งหลายนะครับมาร่วมทำบุญกันนะวันนี้ ใช่ไหม
ก็จะเป็นข่าวสารบ้านเมืองครับ
เขาอ่านข่าวอะไรไปเรื่อยอ่ะแล้วคือทุกบ้านมีทีวีแล้วแบบเลื่อน
ก็แล้วทำไมทำไมต้องพูดด้วยอะคะ
ก็ใช่ไงก็ใช่ไง ไม่เขาประกาศไงให้ชุมชน
คืออย่างนี้คืออย่างนี้คือเขาที่เขาต้องมีประชาสัมพันธ์ไว้บางทีเป็นเรื่องยุงลายเรื่องอะไรต่างๆนานาที่มันมันมีอยู่แพร่อยู่ในชุมชนนั้นนะ
ข่าวสารชุมชน
เนี่ยคนเนี้ยเขาก็จะเป็นเป็นคนที่จะประกาศว่าสมมติว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวบางทีชาวบ้านไม่รู้อย่างเงี้ยอีกห้าวันน่าจะมีการฉีดไล่ยุงลายอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคนนี้เขาจะเป็นคนประกาศ
สวัสดีครับที่นี่เสียงจากหอกระจายข่าวเทศบาลตำบลสนามชัยเขต ต่อไปเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ประมาณ
โอ้เสียงเขาหล่อนะ
เสียงหล่อเสียงหล่อ
เสียงหล่อ
อ๋อเป็นคือเป็นดีเจว่างั้นเถอะ
อ่ากึ่งกึ่งดีเจครับ
ดีเจหมู่บ้าน
ใช่แล้วครับ
แล้วมารายการนี้ได้ยังไงครับมาลัยไฟเตอร์
จริงๆคือผมเนี่ยชอบรายการนี้อยู่แล้วก็ตั้งใจแล้วคือแบบว่าอยากที่จะมาแสดงความสามารถของตัวเอง
สมมติว่าวันนี้ได้เงินก้อนใหญ่ๆเนี่ยเราจะเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรครับ
เงินที่ได้มาก็จะเอาไปใช้หนี้ครับหนี้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายในแต่ละเดือนก็ช่วยเหลือทางครอบครัวด้วย
หนูเป็นหนี้เท่าไหร่หนูเป็นหนี้เท่าไหร่
ก็ไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
บอกไปเลยบอกไปเลย
ตัวเลขมาบอกไปเลย
ก็หลายแสนอยู่ครับ
โอเคสู้ๆนะสู้ๆนะ
อยู่ที่คณะกรรมการและอยู่ที่ลูกอ้อนเรา
และ
และอยู่ที่เสียงร้องของเรา
แก้แค้นให้ที่เพื่อนชายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
นะเอาใจช่วยนะฮะเอาใจช่วยวิมนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับคนที่สอง
สวัสดีครับชื่อเกมโอลาลิกตะน้อยครับ
ทำอะไรอยู่ตอนนี้
เป็นนักศึกษาครับ
หน้าคุ้นๆนี่เราเคยแสดงละครละครอะไรไหมฮะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไม่เคยครับ
แต่ว่ามีการเดินไปคงไปแคสอะไรมั้งไหมฮะ
ก็พอมีอยู่ครับซีรีส์ครับ
อ๋อซีรีส์เรื่องอะไรฮะ
จบรักสถานะเพื่อนครับ
เป็นเป็นซีรีส์เกี่ยวกับอะไรฮะ
ซีรีส์วายครับ
จริงๆผมได้ยินมาว่าจริงๆคุณมีซีรีส์ของคุณด้วยไม่ใช่เหรอคุณจะมี
ใช่ครับผม
เรื่อง
ตอนนี้ยัง cast อยู่ครับรอรอแบบตกลงอยู่ครับว่าใครจะเป็นนายเอกพระเอกครับ
อ๋อ
หมายความว่ามีนายเอกและพระเอกหน้าตาแบบนี้ต้องซีรีส์วาย
นี่ถ้าผมหน้าตาเหมือนน้องเกมเนี่ยนะหนุ่มๆนะ
เป็นไงพี่
ยังไงพี่
กูจะฟาดดี้กูจะฟาดดี้ให้หมดทั้งประเทศ หน้าเหมือนทอมมากเลยกูชอบจังเลย
แล้วมารายการมาลัยไฟเตอร์ได้ยังไงฮะเคยร้องเพลงก่อนไหมครับ
ไม่เคยครับ
เพลงก็ไม่เคยร้องมาก่อนเลย
ใช่ครับ
แล้วทำไมตัดสินใจมารายการมาลัยไฟเตอร์
เอ่อก็รู้สึกอยากลองอะไรใหม่ๆท้าทายตัวเองครับหาประสบการณ์ด้วยครับ
วันนี้ไม่ได้มาร้องธรรมดานะฮะจะต้องร้องแล้วได้เงินรางวัลกลับบ้านไปเราจะใช้เสน่ห์อะไรในการที่จะได้คะแนนเยอะๆ
ความทะเลนครับความทะเลนความน่ารักอะไรเล่นเล่นกับกรรมการกับคนทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะมีมุกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้คิดไม่ออกแต่ตอนนี้คิดไม่ออกครับใช่เดี๋ยวค่อยไปคิดครับ
คิดหน้าเวทีใช่ไหม
ใช่ครับคิดหน้าเวทีครับ
ครับผมวันนี้ทำสำเร็จได้เงินก้อนหนึ่งจะใช้เงินก้อนนั้นยังไงครับ
เอาเงินไปให้พ่อครับเอาให้พ่อลงทุนธุรกิจส่วนตัวแบบต่อยอดครับ
อ๋อต่อยอดอะไรฮะ
ธุรกิจปลูกแคคตัสครับ
แคคตัส
ใช่ครับเป็นต้นไม้กระบองเพชรนะ
คุณผู้ชมทางบ้านก็เอาใจช่วยนะฮะว่าน้องเกมจะผ่านเข้ารอบไปสู่รอบชิงเงินรางวัลหรือเปล่า
ใช่
แต่ผมว่าแนะนำว่าให้เกมเข้าวงการบันเทิงเพราะถ้าหน้าตาแบบนี้เนี่ยนะครับน่าจะไปได้อีกไกลมาก
ถ้ารายการไม่ได้เงินไม่เป็นไรมาเอาอ่ะพี่
แน่
เดี๋ยวนะ
ไม่มีรถ
เงินเหลืออะไร
เหลืออะไร
เอาอะไร
เอาเงินกับพี่
พูดเร็วไปหน่อยพูดเร็วไปหน่อยนะครับ
คือแฟนเก่าคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยนยังรู้สึกเหมือนเดิมทุกๆอย่าง
แต่ท่านนี้ครับท่านที่สามนะครับผมนะฮะอยากจะให้ได้ชมเลยชมหน้าชมตาเขาไม่ใช่คนธรรมดานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมกฤษเสือสองเลนะครับมาจากสงขลาครับผม
ทำอะไรอยู่ตอนนี้
ตอนนี้เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจฝ่ายจัดซื้อจัดจ้างที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ
นี่ครับคนที่ทำให้เราได้ไฟฟ้ามาใช้
ใช่ครับ
แล้วก็มาทุกเดือนมาเก็บตังเรามาเก็บตังเราเนี่ยฮะ
ตอนนี้ก็จะขึ้นแล้วนะครับ
จะขึ้นอีกแล้วเหรอ
ขึ้นผมเห็นประกาศแล้วจะขึ้นค่าไฟแล้วนะครับ
จะขึ้นอีกเหรอทุกวันนี้ก็สามพันสี่พันแล้ว แล้วทางด้านนักร้องนะฮะ
ทางด้านนักร้องก็เป็นศิลปินอยู่ปากใต้นะครับก็เสือสองเลก็หลายท่านก็อาจจะรู้จักบ้างนะครับ
ทำไมต้องสองเลครับ
บ้านผม
เลเดียวไม่ได้
บ้านผมอยู่จังหวัดสงขลามีทะเลสาบกับทะเลอ่าวไทยดูทรงผมก็รู้ว่าเหมือนยายสาเลยครับ
เปิด YouTube ไปก็เจอแล้วนะฮะเพลงนี้กำลังดังยายสา
ครับผม
ใครไม่รู้เดี๋ยวไปฟังกัน
ยืนรอความหวังกับท้องทะเลที่ว่างเปล่า ตั้งแต่ค่ำยันเช้าก็ไม่เห็นหน้าเธอ
นี่เห็นไหมเปิดให้เขาฟังแล้ว
อ๋อเดี๋ยว
นี่ขออนุญาตด้วยนะขออนุญาตเปิดด้วยนะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวมาเก็บลิขสิทธิ์ <laughs> ทำไมเอ้าเขาเป็นศิลปินแล้วทำไมถึงมาประกวดร้องเพลงล่ะครับ
คือผมอยากอยากออกทีวีครับอยากออกดูว่ามันจะตื่นเต้นไหมมันจะเป็นยังไงบ้างเราก็เจอคนแบบหน้าเวทีอย่างเดียวเลยชีวิต
อยู่แต่ใน YouTube
อยู่ใน YouTube แล้วก็คอนเสิร์ตแค่นั้น
อ๋อ
บอกให้เขารู้ไปว่าวันนี้เรามาออกทีวีเพราะอะไร
เป็นเหมือนความหวังของหมู่บ้านนะครับที่ให้มาออกโทรทัศน์
ออกอะไรนะออกอะไรนะ
ออกโทรทัศน์ครับ
ออกโทรทัศน์รู้แล้ว
บ้านอยู่เชียงใหม่
เออเชียงใหม่
หมู่บ้านของเรามีอะไรโดดเด่นบอกเข้าไป
มีผมเนี่ยโดดเด่นสุดแล้วในหมู่บ้าน แต่ว่าพอพอออกหลังน้องๆเนี่ย
จบไหมจบไหม
เหมือนประกวดเหมือนประกวดทวีปเลยระดับ
ทำไมเลือกรายการมาลัยไฟเตอร์ครับ
ผมชอบทีมงานที่โทรไปบอกว่าให้ผมมาทำอะไรผมถามอย่างเงี้ยทำอะไรบ้างรายละเอียดนะพอร้องเพลงอย่างเดียวโอเคครับ <laughs> ง่ายๆ
นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าขึ้นไปแล้วให้ทำมากกว่าร้องเพลงทำไหม
ก็ได้อยู่นะครับหน้าหน้าหน้างานก็พอได้อยู่
พอได้อยู่ <laughs> แล้วถ้าเกิดว่าได้เงินรางวัลมาเนี่ยครับเราจะเอา
เติมเติมน้ำมันรถเต็มถัง
เติมน้ำมันรถอย่างเดียวเลยออกคอนเสิร์ต
ใช่ครับก็ว่าจะซื้อกีตาร์ก่อนตอนแรกนะครับถ้าได้เงินเอาเป็นอุปกรณ์ทำมาหากิน
ก็เอาใจช่วยนะฮะ
ครับ
นะเอาใจช่วยทั้งผลงานที่มีอยู่แล้วและเอาใจช่วยผลงานที่จะมาประกวดวันวันนี้ด้วยนะครับนะก็ช่วยเชียร์เขาด้วยนะ
ครับผม
พ่อแม่รู้ข่าวร้ายร้องร้องแทบวางไว้เรือลงกับกองเลือดของลูก
เดี๋ยวเราไปติดตามชมเขาในรายการกันเลยทั้งสามคนครับมาลัยไฟเตอร์ เย้